ธนาคารทิสโก้ โดยคุณอรนุช อภิศักดิ์สิริกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เป็นประธานในพิธีเปิดค่าย TISCO Young Financial Planner ค่ายวางแผนการเงินสำหรับเยาวชนอุดมศึกษาทั่วประเทศจัดขึ้นณธนาคารทิสโก้สำนักงานใหญ่ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สี่ เมษายน เพื่อให้เยาวชนที่กำลังจะจบการศึกษา ตระหนักถึงความสำคัญด้านการวางแผนการเงินส่วนบุคคล เตรียมเข้าสู่วัยทำงานอย่างมั่นคง พร้อมเปิดโอกาสการเรียนรู้แบบร่วมสมัย สัมผัสการทำงานจริงและการแบ่งปันโดยมีวิทยากรอาสา ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการลงทุนของทิสโก้เป็นผู้ถ่ายทอด เมื่อผ่านกิจกรรมค่ายแล้ว ทิสโก้ยังสนับสนุนการต่อยอดด้วยการประกวดโครงงานสร้างสรรค์สื่อ เผยแพร่ความรู้ทางการเงินด้วย โครงการให้ความรู้ทางการเงินของทิสโก้เป็นโครงการต่อเนื่องที่มุ่งใช้ศักยภาพของบุคลากรไปช่วยเสริมทักษะทางการเงินแก่สังคม เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงความรู้สร้างสังคมให้เติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ทิสโก้โอกาสสร้างได้